พระราชสังวรญาณหรือหลวงพ่อพุธ ฐานิโย อริยสงฆ์แห่งวัดป่าสาลวัน อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ผู้มีตำนานชีวิตที่สุดรันทดเจ็บปวด หลังพ่อและแม่ได้เสียชีวิตลง ปล่อยให้เด็กน้อยอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายตั้งแต่อายุ4 ขวบ กำพร้าพ่อแม่ไม่พอ เคราะห์กรรมยังกระหน่ำแทบเอาชีวิตไม่รอด เคว้งเหมือนเรือที่ถูกปล่อยทิ้งกลางทะเล แม้จะมีคุณปู่มาช่วยเหลือชีวิตเอาไว้ทัน แต่ก็ไม่สนิทใจ แตกต่างกับการอยู่กับพ่อและแม่มากมายนัก แตกต่างจากเลือดเนื้อที่แบ่งสรรปันส่วนกันมา อยากได้เสื้อผ้าสวยๆใส่อย่างเหมือนคนอื่นก็ไม่กล้าออดอ้อน ทุกอย่างแล้วแต่จะเมตตา แต่ละวันทำแต่งานและงาน จะว่างก็ตอนนอนเท่านั้น ความเป็นเด็กไม่มีสำหรับพุทธผู้น่าสงสาร อยากเล่นสนุกกับเพื่อนบ้านตามประสาเด็กก็ไม่กล้า เกรงใจปู่ย่าผู้ให้ที่อยู่อาศัย และให้ข้าวให้น้ำกิน ต้องอยู่อย่างเจียมตัว ความบอบช้ำในจิตใจนั้นใครจะรู้บ้าง ความเป็นลูกกำพร้าทั้งพ่อและแม่ ความลำบากยากจนแสนสาหัส สองอย่างนี้มารวมอยู่ที่เด็กชายพุทธคนเดียว แบกรับมาเป็นเวลานาน จนทำให้ชีวิตที่ถูกหล่อถูกหลอมมีความแข็งแกร่ง ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคใดๆอีกแล้ว จะต่อสู้ในทุกเส้นทางของการดำเนินชีวิต ไปสู่เป้าหมายแห่งปณิธานอันงดงามและบริสุทธิ์ คือเกิดมาแล้วต้องสร้างความดี ความประเสริฐให้กับโลก โดยคติที่ว่าความดีไม่ได้สร้างด้วยเงิน ความดีความประเสริฐเกิดขึ้นที่ใจ ปริยัติธรรมคือการเรียนรู้ในหลักธรรมจากตำราที่ปราชญ์บันทึกไว้ การปฏิบัติภาวนาคือการใช้ความเพียรค้นหาดวงธรรมด้วยตัวเองจากธรรมชาติ สองอย่างนี้ควบคู่กันไป เมื่อมีปริยัติก็ต้องมีปฏิบัติภาวนา คือการเรียนรู้ด้วยตัวเอง เห็นด้วยตัวเองทุกอย่าง ไม่ว่าที่ตรงนั้นจะเป็นป่าช้า ป่าดงดิบภูเขา เถื่อนถ้ำ ที่เต็มไปด้วยอันตรายจากสัตว์ป่า ผีสางนางไม้ เปรตอสุรกาย เหล่านี้คือแหล่งธรรมอันควรค้นหา เรียนรู้ธรรมอันประเสริฐอยู่ในแหล่งธรรมชาติ ชีวิตแต่หนหลังของหลวงพ่อพุธ เด็กชายพุธหรือนายพุธอินหาเกิดเมื่อวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2464 ณ หมู่บ้านชนบท ตำบลหนองย่าเส้ง อำเภอหนองโดน จังหวัดสระบุรี จากครอบครัวของนายพรและนางสอนอินหา ซึ่งมีอาชีพทำนาเหมือนชาวบ้านทั่วไป เด็กชายพุธเป็นลูกชายคนเดียวของพ่อแม่ เกิดมาไม่ทันไร แม่ก็เสียสติเหมือนตายจาก อีกไม่นานพ่อก็ตายไปอีกคน ตอนนั้นพุธอายุเพิ่งจะ4 ขวบ เด็กน้อยอายุขนาดนี้ขาดทั้งพ่อและแม่ ชีวิตและอนาคตแสนจะมืดมน ไม่ต่างอะไรกับเรือที่หางเสือหักสะบั้นลง ท่ามกลางกระแสน้ำที่เชี่ยว ไม่สามารถบังคับให้ลอยลำไปตามทิศทางที่ต้องการได้ อาจจะพาชีวิตดิ่งลงสู่ห้วงมหันต์อันตรายได้ทุกวินาที พุทธเองก็ไม่รู้หรอกว่าชีวิตต่อไปจะเป็นอย่างไร มีคนถามหลวงพ่อพุธเกี่ยวกับอดีตก่อนเข้ามาสู่ร่มผ้ากาสาวพัสตร์อันประเสริฐแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมีความเป็นมาอย่างไร หลวงพ่อท่านตอบแบบไม่อายอดีตที่แสนรันทดของท่านแต่ประการใดว่า หลวงพ่อเป็นเด็กขอทานกำพร้าพ่อแม่มาตั้งแต่อายุ4 ขวบ อาจจะเคยไปทำกรรมพรากชีวิตสัตว์ไว้ จึงเป็นกำพร้าตั้งแต่เด็ก เป็นคำตอบของหลวงพ่อพุธ จากนั้นท่านก็ลำดับเรื่องราวชีวิตของท่านแต่หนหลังให้ฟัง โดยท่านเองได้ออกตัวคนว่าท่านฟังจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเล่าให้ฟังอีกต่อหนึ่ง วาสนาของเรา มันอาศัยบุญกรรมเป็นเครื่องตกแต่ง บุญหมายถึง กรรมดีลิขิต บาปหมายถึงกรรมชั่วลิขิต ชีวิตจึงมีทางเดินของชีวิต โดยอาศัยดีชั่วแสดงเหตุผลการก้าวเดิน เราเกิดมาเหมือนชีวิตมันไม่สมบูรณ์ แต่มันก็สมบูรณ์ตามบุญกรรมที่ตกแต่งมาด้วยความเป็นธรรม กรรมจึงไม่เอ็นเอียงตามใครต้องการ แต่จะเดินตามกรรมดีกรรมชั่วที่เรากระทำเท่านั้น หลวงพ่อพุธเล่าต่อว่า พ่อเราเกิดมาได้ไม่นาน พ่อและแม่ก็ต้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับมา แต่ตอนนั้นไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย ที่นำมาเล่าให้ฟังนี้ รู้มาจากคนเฒ่าคนแก่ที่รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาเมตตาเล่าให้ฟังดังนี้ พอคลอดเราออกมา โยมแม่ก็กลายเป็นคนเสียสติไปเลย คนอีสานเรียกคนเสียสติว่าคนไม่เต็มบาท หรือบ้าๆบอๆ พูดจากันไม่รู้เรื่อง ส่วนโยมพ่อนั้นเป็นไข้มาลาเรียตาย ตอนที่พาพวกเราหนีมาอยู่แก่งคอย ซึ่งตอนนั้นอายุได้4 ขวบ พวกญาติทางโคกพุทธาเห็นว่าโยมพ่อของเราได้เสียชีวิตไปแล้ว โยมแม่ก็เสียสติไม่อาจจะเลี้ยงให้ได้ดี เป็นชีวิตที่น่าเวทนาสงสารยิ่งนัก ก็เลยออกอุบายพาหนีจากอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี การเดินทางคราวนั้นเต็มไปด้วยความยุ่งยาก เนื่องจากการเดินลอนแรมลัดป่าฝ่าดงหนาทึบที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่าอันตรายต่างๆ การออกเดินทางรอนแรมในป่าเป็นเวลานานต้องเตรียมเสบียงอาหารให้เพียงพอสำหรับการเดินทาง ถ้าเข้าป่าอาหารหมดกลางทางก็อาศัยขอข้าวก้นบาตรพระตามวัดในหมู่บ้านกินบ้าง ขอชาวบ้านตามหมู่บ้านที่เดินทางผ่านกินบ้าง สมัยก่อนคนเขามีน้ำใจ ขอข้าวกันกินได้ไม่ต้องซื้อเหมือนยุคนี้ อะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด คำว่าน้ำใจรู้สึกจะมีน้อยมาก เสบียงอาหารที่เตรียมมา มีข้าวสารบังปลาล้าคือเอาปลาล้าใส่กระบอกไม้ไผ่ ส่วนช้อนก็หาเปลือกหอยจิบจี้ซึ่งมีลักษณะคล้ายหอยกาบ มีอยู่ตามแหล่งน้ำจืดทั่วไป คนอีสานนิยมเอามาต้มจิ้มแจ่ว ใช้กะลามะพร้าวเป็นถ้วยชาม ในระหว่างทางนั้น หลวงปู่สุวรรณและหลวงปู่สงฆ์ ผลัดกันอุ้มพอเหนื่อยก็หลอกให้หลงวิ่งเล่นบ้าง มีผลไม้สุกที่ออกตามป่ามาล่อบ้าง ตามข้างทางเดินมีต้นตูมกาซึ่งผลคล้ายมะตูมมีขนาดใหญ่ใกล้เคียงกัน ปู่สองปู่ก็เอามาให้เล่นชอบใจใหญ่ สองผู้เฒ่าก็ใช้อุบายโยนลูกตูมกาโยนไปข้างหน้าให้เราวิ่งตามไปเก็บแล้วก็โยนให้มันกลิ้งไปข้างหน้าเรื่อยๆจนกระทั่งเราหมดแรงก็จะนอนหลับไปเองไม่ร้องงอแง การเดินทางผ่านป่าดงดิบดงแล้วดงเล่า ซึ่งทางเดินนั้นจะเป็นทางคนเดิน ทางเกวียนและทางเดินของสัตว์ป่าบ้าง กลางวันแสกๆยังไม่ค่อยเห็นแสงแดดเท่าใดนักเนื่องจากต้นไม้ขนาดใหญ่มีมากมายและมีกิ่งก้านใบดกหนาบังแสงอาทิตย์ไว้ จะมีทุ่งหญ้าบ้างก็เป็นบางช่วงบางตอนเท่านั้น หลายวันหลายคืนที่รอนแรมอยู่กลางป่าท่ามกลางอันตราย สำหรับผู้ใหญ่อย่างสองปู่ที่เป็นเฒ่าอายุก็มากแล้ว เมื่อเดินมากๆก็เหนื่อยล้าแต่เราเป็นเด็กไม่รู้เรื่องราวอะไร เมื่อคิดถึงพ่อแม่คิดถึงบ้านก็จะร้องไห้ไม่ยอมหยุด สองผู้เฒ่าที่เป็นปู่ก็หาวิธีหลอกล่ออย่างได้ผล เมื่อร้องไห้ไม่หยุดตามประสาเด็กสองผู้เฒ่าจะพูดหลอกให้กลัวว่า ร้องเสียงดังเถอะเดี๋ยวเสือมันได้ยินมันจะมาคาบเอาไปกิน ไม่มีใครช่วยนะ อย่าร้องหลับเสียเถิดหลาน ถ้าไม่ยอมหลับผีป่าจะมาอุ้มเอาไปเป็นลูกมันนะ แต่ถ้ายังไม่หลับยังร้องสะอึกสะอื้นอยู่อีกก็จะหลอกว่า เดี๋ยวเหอะผีป่าตัวนี้มันได้ยินมันจะพากันมา เราเป็นเด็กเราก็กลัวทั้งๆที่ไม่รู้ว่าผีเป็นตัวอย่างไร เสือหน้าตาของมันเป็นอย่างไร ก็เลยไม่กล้าร้องไห้สะอึกสะอื้นกลัวผีมันได้ยินแต่น้ำตาไหลไม่หยุด จนกระทั่งเดินทางไปถึงบ้านโคกพุทธาตำบลตาลเนิ่งอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร พวกญาติฝ่ายพ่ออพยพมาอยู่ที่นี่กันหลายครอบครัว จึงได้รับความอบอุ่นพอสมควร พวกเขาคงสงสารเป็นลูกไม่มีพ่อไม่มีแม่แต่ก็มีญาติฝ่ายพ่อบางคน ชอบกล่าวหาให้เจ็บใจ แล้วจะให้ทำอย่างไรเกิดมาอาภัพมีกรรม ต่อมาไม่นานจะกี่ปีก็จำไม่ได้แล้วปู่ก็เสียชีวิตลงก็เหลือแต่ย่าอาเคียบและอาหญิง อยู่มาไม่นานอาผู้หญิงก็เสียชีวิตลงไปอีกคน เมื่ออาผู้หญิงเสียชีวิตแล้วอาผู้ชายที่เป็นสามีก็หนีออกจากบ้านไป ทิ้งลูกๆไว้3 คน ซึ่งล้วนแต่เป็นเด็กๆกำลังกินกำลังนอนทั้งนั้น ภาระการเลี้ยงดูเด็กกำพร้าทั้ง3รวมทั้งเด็กชายพุทธก็เป็น4ก็ต้องตกมาอยู่กับอาเคียบและย่าแต่ละวันสร้างความปวดหัวให้พอสมควร เสียงร้องไห้กระจองงอแงเป็นเรื่องปกติของเด็กวัยนี้ ต่อมาลูกของอาหญิงได้ตายไป1 คนเหลือ2เป็นอันว่าภาระทั้งหมดตกอยู่ที่ย่าและอาเคียบที่เป็นน้องชายคนเล็กของพ่อ ก็เลี้ยงไปตามมีตามเกิดจะทำอย่างไรได้เพราะเป็นหลาน จะปล่อยทิ้งปล่อยขว้างเป็นเด็กไม่มีญาติได้อย่างไร เป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องรับเลี้ยงด้วยเหตุการณ์บังคับแต่ถ้าคิดว่ามันเป็นกรรมผูกพันร่วมกันมาในอดีตชาติก็มีเหตุผล อาเคียบตอนนั้นอายุได้19 ปี เรียกว่าเป็นหนุ่มหน้าตาดีไม่แพ้ใครในหมู่บ้าน เมื่อต้องมารับเลี้ยงหลานตัวเล็กๆทั้ง3 คน แม่เองก็แก่แล้วจะเลี้ยงหลานอย่างไรไหว ทำอย่างไรหนอ หนุ่มวัย19ตั้งคำถามตัวเองอย่างคนคิดหนักคืนแล้วคืนเล่า แต่ก็ให้คำตอบตัวเองไม่ได้ว่าจะทำอย่างไรดี จึงแบ่งเบาภาระการเลี้ยงหลานทั้ง3ได้บ้าง อย่างน้อยๆต้องมีคนมาช่วยดูแล แล้วความคิดก็ผุดขึ้นมาในสมองตามภาษาคนชนบทนาดอน มองเห็นทางออกแบบง่ายๆเอาเมีย เห็นทีจะต้องมีเมีย ถ้าจะหาคนอายุน้อยกว่าหรือรุ่นราวคราวเดียวกัน ที่มีฐานะพวกเขาคงไม่มองและไม่มีใครยอมมาเลี้ยงหลานตัวเล็กๆกำลังซุกซนเหล่านี้ดอก ถ้าเป็นผู้หญิงมีอายุมากกว่าหน้าตาพอไปวัดไปวาตอนสายๆได้เธอคงยอม ซึ่งก็มองไว้แล้วเธอมีคุณสมบัติครบถ้วนตามต้องการชื่อชา ชาเป็นสาวใหญ่วัย30 ปีคนบ้านนอกเรียกสาวในวัยนี้ว่าสาวกระทึนทึกในบันทึกไม่มีระบุไว้ว่า เป็นสาวแก่หรือแม่ม่ายแก่กว่าอาเคียบถึง11 ปีเลยทีเดียวแต่อาเคียบไม่สนใจเรื่องของอายุเพราะมันเป็นเพียงตัวเลข จิตใจที่งดงามต่างหากเป็นเครื่องชี้วัดชีวิตของคนสองคน ให้ดำเนินไปด้วยความสุขอันควรมี จึงไปเจรจาพาทีอย่างจริงจัง โดยได้ให้คำมั่นสัญญากับสาวใหญ่วัยพี่สาวว่า จะอยู่คู่กันตลอดไปไม่ทิ้งไม่ขว้าง มีสุขก็เสพสุขมีทุกข์ก็ร่วมกันหาทางออกให้ชีวิต สาวใหญ่ขอเวลาตัดสินใจเพียงข้ามคืน ว่าหนุ่มรุ่นน้องคนนี้จะมาหลอกหรือเปล่า ซึ่งตนเองก็อายุมากเลยวัยสาวไปแล้ว คืนนั้นทั้งคืน สาวชานอนไม่หลับทั้งตื่นเต้นดีใจยิ่งกว่าจะได้ก้อนทองคำแล้วคำตอบสุดท้ายในใจตนก็ตอบว่า ตกลงเป็นไงเป็นกันยอมเสี่ยง แล้วทั้งสองก็อยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยาเหมือนนิยาย แต่นี่ไม่ใช่นิยายมันเป็นเรื่องจริง ถ้าคิดว่ากรรมเป็นตัวกำหนดก็สบายใจในการอยู่ร่วมกัน พอพี่ชายใหญ่รู้ข่าวว่าน้องชายมีเมียแก่คราวนี้พี่ก็รีบเดินจำเอาไปหาที่บ้านกล่าวหาน้องชายชอดต่อว่าอาเคียบว่า เป็นหนุ่มทั้งแท่งอายุยังน้อยยังไปคว้าเอาสาวแก่มาเป็นเมียคิดได้อย่างไร บ้าหรือเปล่าไอ้เคียบ ผู้เป็นน้องชายไม่ตอบโต้ปล่อยให้พี่ชายพูดพร่ำไปและด่าให้พอใจ เมื่อคิดว่าตนเองทำถูกแล้ว หลังอาเคียบมีเมียแล้วเด็กกำพร้าทั้งสามคนได้อาศัยอาเคียบและอาชาเอาใจใส่ดูแลเหมือนลูกให้ความรักความอบอุ่นทุกอย่าง ย่าเองก็ช่วยดูแลพวกหลานกำพร้าทั้งสามด้วยความรักความเอ็นดูตามประสาคนแก่ แต่ย่าก็อยู่กับพวกหลานๆได้ไม่นานก็เสียชีวิตลงในเวลาต่อมา อาเคียบกับอาชา เปรียบเสมือนพ่อแม่ก็ไม่มีใครแล้วนี่ เวลาอาทั้งสองสั่งสอนและใช้ให้ทำโน่นทำนี่ไม่ค่อยเกี่ยง แม้จะยังเป็นเด็กอยู่ก็ตาม ซึ่งงานที่อาให้ทำก็เลี้ยงควายและทำนา อันเป็นอาชีพหลักของครอบครัว เมื่อเล่าถึงตรงนี้ หลวงปู่พุธถึงกับนิ่งคิดทบทวนถึงความหลัง เมื่อครั้งเป็นเด็กเลี้ยงควายและไถนา จินตนาการไปถึงคอยไล่ฝูงนกที่ลงมากินเมล็ดข้าวที่หว่านไว้ในแปลงนา ทนทรมานกับยุง ลิ้น เหลือบ ในทุ่งที่มีมากมาย หากจะพูดไปแล้วสัตว์ตัวเล็กๆเหล่านี้ก็คือ ผีดิบคอยสูบเลือดสดๆก็ไม่ผิด หลวงพ่อพุธเมตตาเล่าต่อไปว่าการทำนาในสมัยก่อนนั้น ไม่ได้ยุ่งยากลำบากเหมือนสมัยนี้ เพียงแต่ไถนาแล้วก็หว่านเมล็ดลงไปให้ทั่ว จากนั้นก็คอยดูแลไม่ให้นกเข้ามาจิกกินจนกว่ามันจะงอก ขึ้นมาตามธรรมชาติ คราวนี้พ้นจากฝูงนกก็คอยดูไม่ให้วัวให้ควายไปกินข้าวที่กำลังงาม คนโบราณกล่าวว่า วัวควายกินหน้าในนามันจะกินแต่ยอดข้าวเท่านั้น มันงอกออกมาไม่ได้ แต่ถ้าเจอโขลงช้างลงมากินอะไรเมื่อไหร่แล้วก็ มันจะถอนกินทั้งรากทั้งต้นไม้ ไม่เหลือเชื้อพันธุ์ให้งอกขึ้นมาใหม่ได้ เรียกว่าหมดตัวเลยทันที จนกระทั่งมันออกรวงและแก่พอเก็บเกี่ยว จึงช่วยกันเกี่ยวขึ้นยุ้งขึ้นฉาง และขายให้พวกที่มาขอรับซื้อ ได้แสนละ50 สตางค์100,000เท่ากับ120 กิโล ดีใจแทบตายที่ได้ขายข้าว เมื่อก่อนไม่ค่อยมีใครซื้อข้าวมีแต่มาขอแลกหรือขอเฉยๆก็มี ต่อมาที่จังหวัดอุดรธานี เขาเปิดโรงกลั่นสุราขนาดใหญ่ ผลิตสุราออกขาย พวกโรงกลั่นสุราก็ออกเที่ยวหาซื้อข้าวเปลือกเหนียว มาหมักทำเป็นสุราในทุกๆปี แต่ซื้อไม่มาก เพราะมีโรงกลั่นสุราไม่กี่โรง ทำให้ข้าวเหลือและขายไม่ได้ ทับถมกันขึ้นมาทุกปี จนข้าวที่อยู่ด้านล่าง ผูกติดกันเป็นขอบเพราะขายไม่ทัน ในปีพุทธศักราช 2480 ถึง 2485 ขายข้าวได้ราคา คือจากแสนละ 50 สตางค์ มาเป็นแสนละ 2 บาท ขายข้าว 10 แสน ก็เท่ากับ 100 หมื่น ก็ได้เงิน 20 บาท ดีใจกันมากที่ได้มีเงินซื้อของกินของใช้ ทำนาแต่ละปีได้ข้าวกองท่วมหัวจากแรงงานของอาและของหลานกำพร้า3 คน คือเด็กชายอ่อนศรี เด็กชายพุทธ เด็กหญิงบัวลี แม้ไม่ร่ำรวยเงินทอง แต่ก็ไม่เคยอดอยากเรื่องข้าวปลาอาหาร อยู่กันอย่างสบาย เพราะในน้ำมีปลาในนามีข้าว เรื่องปลาหาไม่ยาก ขอให้ที่นั่นมีน้ำ ปลาก็จะมีอยู่เต็มไปหมด แต่สมัยนี้มีน้ำแต่หาปลาก็ไม่มี ที่มันไม่มีเพราะยาฆ่าแมลง มันอยู่ไม่ได้ มันพากันหนีหรือตายหมด สมัยก่อน เสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆทำเองใช้เอง เย็บเอง ฝ้ายก็ปลูกเอง เงินที่ขายข้าวก็ไม่ได้ใช้อะไร นอกจากซื้อยารักษาโรค และเสื้อผ้าบ้างเป็นบางครั้งเท่านั้น หลวงพ่อพุธตอนเป็นเด็ก ท่านทุกข์กายทุกข์ใจ ทุกข์กายคือทำงานไม่เคยหยุด ไม่เว้นว่าฝนจะตกจะร้อง แดดจะร้อน แม้แต่กลางคืนก็ต้องทำงาน ทุกข์ใจคือโดนชาวบ้านดูหมิ่นเหยียดหยาม และรังแก แม้แต่ญาติแท้ๆก็เป็นกับเขาด้วย ทุกข์กายคือทำงานไม่เคยหยุด ไม่เว้นว่าจะฝนตกฟ้าร้อง แดดจะร้อน แม้แต่กลางคืนก็ทำงาน หลังจากเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แล้ว ได้หนีออกจากบ้านไปบวชเป็นสามเณรที่วัดอินทรสุวรรณ ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้านโคกพุทธา ตำบลตาลเนื่อง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร โดยมีท่านพระครูวิบูลย์ธรรมขันธ์ เจ้าคณะอำเภอสว่างแดนดิน เป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูโพภูมิไพโรจน์ เป็นพระกรรมวาจาจารย์ เมื่อปีพุทธศักราช 2479 เป็นมหานิกาย แต่มีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ดุจเดียวกับพระธรรมยุต หลวงพ่อเล่าถึงบรรยากาศในการบวชเป็นสามเณรในวันแรกว่า พอวันที่ไปบวช เครื่องแต่งตัวชุดที่ใส่ไปบวช พอถอดออกพับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยื่นให้ลูกศิษย์ของอุปัชฌาย์ที่เป็นฆราวาสอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน พร้อมกับกล่าวว่า นี่เพื่อน เอาเสื้อกางเกงชุดนี้ไปใส่แทนเราด้วย เราจะไม่ย้อนกลับมาใส่มันอีกแล้วชั่วชีวิตนี้ หลังจากนั้นก็โกนผมจุก ตอนนั้นเป็นนักเรียน เขายังนิยมไว้ผมจุกกัน เสร็จจากโกนผมแล้วก็เข้าโบสถ์ บวชด้วยจิตใจที่รู้สึกโปร่งสบาย หายอึดอัด มันคล้ายๆกับว่าชีวิตเรากำลังเดินทางไปในทางที่ถูกต้องแล้ว ความที่เคยได้เห็นทุกข์ในชีวิตจนแจ่มชัด เมื่อห่มผ้าเหลืองในสภาพสามเณรก็ตามพิจารณาว่า เราเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ เมื่อสิ้นพ่อแม่ก็แทบจะเอาชีวิตไม่รอด ต้องต่อสู้ทุกข์ทรมานลำบากมากมาย ถ้าเราเกิดมีทายาทเขาอาจจะประสบทุกข์เช่นนี้ก็ได้ จึงได้ตั้งปณิธานไว้ว่า ขึ้นชื่อว่าทายาทจะไม่มี เมื่อบวชเสร็จแล้วก็ตั้งใจว่าชั่วชีวิตนี้จะไม่กลับไปใส่กางเกงอีก การจะลาสิกขาจะไม่เกิดขึ้นจากสามเณรพุทธคนนี้อย่างเด็ดขาด